คาถาบูชาแม่นางตะเคียนมหาลาภ ณ ที่นี้ขอให้พี่น้องทุกคนนะคะ น้อมจิตน้อมใจถึงเจ้าแม่ตะเคียนทองเขาใหญ่ ตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 จิตตะ จิตตัง แม่นางตะเคียน เทวทิตา เมตตัญจะ ปิยังมะมะ มหาลาโภ มหาโภคัง มหาธนัง ปูเชมิ สาธุ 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 มหาบารมีเจ้าค่ะ เจ้าแม่ตะเคียนทองนะ ก็น้อมถึงเจ้าแม่ตะเคียนทองทุกๆท่าน ทุกๆพระองค์นะคะ ทั่วแผ่นดินสยามนี้ และน้อมถึงเจ้าแม่ตะเคียนทองเขาใหญ่นะ โปรดเมตตาลูกหลานเหล่าเวนเจอร์ไทยแลนด์ โปรดรับพลังงานมงคลพลังงานกุศล โปรดให้ลูกหลานได้โชคได้ลาภได้เงินได้ทอง เมื่อสมหวังดังใจปรารถนานะลูกหลานเหล่าเวนเจอร์ไทยแลนด์ ปรารถนาจะนำเครื่องพลังงานสองล้านเท่านำไปถวายแด่เจ้าแม่ แด่เจ้าแม่ตะเคียนทองเขาใหญ่เจ้าค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ